ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงบ่ายวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ FC กันหน่อยครับสัญญายังไม่หมดครับโรเชลาอาจจะอยู่ยาวกับการท่าเรือ FC จนถึงปีหน้าเลยครับเดี๋ยวไงก็ตามครับมากันที่ความเคลื่อนไหวของสโมสรการท่าเรือ FC กันหน่อยครับทีมดังในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก 2021 ครับที่ปัจจุบันลังอยู่อันดับที่ 8 ของตารางโดยมี 36 แต้มจาก 28 เกมล่าสุดครับหลังจากมีข่าวลือครับว่าทางด้านการท่าเรือ FC ได้ตัวนักเตะต่างชาติที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรหนึ่งในศึกลีโวไทยลีก 2021 มาเป็นเชียร์ร้อยแบบแพ็คคู่ทั้งกองหลังและกองหน้าเลยครับโดยนักเตะดังกล่าวครับอาจจะถูกปล่อยตัวตามข่าวลือครับเพราะสัญญาใกล้จะหมดนั่นก็คือทางด้านเนลสันบุริยากองหน้าชาวเอลซัลวาดอร์ที่จะหมดสัญญาในช่วงเดือนพฤษภาคมของปี 2022 หรือเดือนหน้าที่จะมาถึงและทางด้านดาบิดโรเชราครับกองหลังชาวสเปนที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานกว่า 7 ปีเต็มนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อเช็คสัญญาของทางด้านดาบิดโรเชราจากทางเว็บไซต์ของทางด้านไทยฟอร์มิแกตครับก็ได้ระบุว่าสัญญาของกองหลังชาวสเปนวัย 32 ปีรายนี้ยังมีอยู่กับทางด้านการท่าเรือ FC จนถึงเดือนพฤษภาคมของปี 2023 นู่นเลยครับและมีแนวโน้มว่าเจ้าตัวยังคงเล่นอยู่ในถิ่นเพชรสเตเดียมต่อไปอีก 1 ปีเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับมากันทางฝั่งของทางด้านบิ๊กบอลศศิศ สิงโตทองกันหน่อยครับออกมาไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนโปรแกรมและออกมายืนยันอีกครับว่าอาจจะไม่ปล่อยแข้งฉลามชลไปลุยซีเกมในครั้งนี้แหละครับ ดึงในก็ตามครับหลังจากที่ทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัดก็ได้มีการเรียกประชุมด่วนครับพร้อมกับสโมสรสมาชิกไทยลีกเพื่อแจ้งการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมไทยลีกนัดสุดท้ายและบอลถ้วยลีโวลีกครับกับช้าง FA ครับเพื่อไม่ให้ทับซ้อนกับฟุตบอลซีเกมและมีการขยับนัดสุดท้ายของไทยลีกให้เตะเร็วยิ่งขึ้นจาก 7 พฤษภาคมมาเป็นวันที่ 4 พฤษภาคมนี้แหละครับโดยส่วนของลีโวลีกครับ 2021 ครับจากเดิมจะเตะในรอบรองและรอบชิงในวันที่ 11 กับ 15 พฤษภาคมมาเป็นหลังช่วงซีเกมจบไปแล้วโดยจะเริ่มเตะรอบรองชนะเลิศในวันที่ 25 และรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 29 พฤษภาคมและในรายการของทางด้านช้าง FA ครับจะเตะกันในรอบชิงชนะเลิศวันที่ 18 และวันที่ 22 พฤษภาคมครับและยังคงเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเลยครับโดยยังไงก็ดีครับภายหลังที่มีมติให้เลื่อนโปรแกรมดังกล่าวข้างต้นครับทางด้านคุณศศิศ สิงโตทองครับผู้จัดการทีมของทางด้านชลบุรี FC ครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยถึงการเลื่อนโปรแกรมเพื่อเปิดทางให้กับซีเกมโดยชี้ว่าการเลื่อนโปรแกรมบอลถ้วยลีกครับออกไปนั้นส่งผลกระทบต่อตัวเองเพราะทีมได้มีการวางแผนว่าหลังจบลีกครับได้จองตั๋วพาทีมชลบุรี FC ไปอังกฤษและประเทศอื่นอีกประมาณ 1 เดือนในวันที่ 16 พฤษภาคมครับแต่พอมีการเลื่อนโปรแกรมนั้นทำให้ต้องทิ้งตั๋วทั้งหมดทำให้สูญเสียเงินหลักล้านกว่าบาทเลยครับและจากโปรแกรมที่เลื่อนออกไปครับทางด้านคุณศศินะครับได้เผยว่าอาจจะไม่ปล่อยนักเตะชลบุรีให้กับทีมชาติไทยทั้งซีเกมและชุดใหญ่เหตุผลเป็นเพราะต้องเตรียมทีมและลีกคัพรอบรองชนะเลิศเพราะถือเป็นเกมสำคัญอีกทั้งช่วงดังกล่าวไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์สโมสรมีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยตัวได้ครับถ้ามองในทางบวกชลบุรี FC เข้าชิงเราก็ต้องเก็บนักเตะเอาไว้เพื่อสู้ศึกสำคัญอีกทั้งทางไทยลีกไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยเข้ามาเลยทางผมและคุณพ่ออย่างทางด้านคุณพนมสิงโตทองเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันทางฝั่งเจ้าเจริญศักดิ์วงกรกันหน่อยครับออกมายืนยันเลยครับว่าจะไม่ถอดใจและหวังที่จะช่วยเคลียร์สมุทรให้ได้มากที่สุดในเกมที่เหลือเลยครับโดยยังไงก็ตามครับสำหรับทางด้านเจ้าเทครับเพิ่งกลับมาจากพักรักษาตัวการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกเข่าด้านขวาฉีกซึ่งต้องผ่าตัดเย็บหมอนรองกระดูกเข่าด้านขวาครับทำให้เจ้าตัวต้องพักรักษาตัวนานถึง 5 เดือนก่อนที่ล่าสุดจะสลัดอาการบาดเจ็บและโดยการกลับมาช่วยต้นสังกัดสมุทรปราการซิตี้ในเกมเยือนเมืองทองยูไนเต็ดก่อนจะแพ้ไป 5-2 ในศึกลิเวอร์ลีกนัดที่ 26 นะครับเรื่องไหนก็ตามครับหลังเกมนี้ครับทางด้านเคียสมุทรที่ไม่ได้มีแต้มติดมือจึงมีคะแนนตามหลังโซนรอดต่อชั้นทีมอันดับที่ 13 นครราชสีมามัดได้4อยู่ 6 แต้มซึ่งมองดูได้โอกาสที่จะตกชั้นไปเล่นในไทยลีก 2 แต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านเจริญศักดิ์วงกรที่ได้กลับมาช่วยทีมและนั้นครับยังคงหวังช่วยให้ทีมพ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้เลยครับโดยทางด้านเจริญศักดิ์วงกรครับก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าผมดีใจมากที่ได้กลับมาลงเล่นให้กับสมุทรปราการซิตี้ครั้งในรอบ 5 เดือนอีก 3 นัดที่เหลือผมจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดและขอขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนเคียสมุทรที่มีให้กันมาเลยครับซึ่งหลังจากนี้ครับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับยังเหลือโปรแกรมให้ลุ้นหนีตายอีก 3 นัดโดยกันครับโดยจะมีคิวพบกับทางด้านสุพรรณบุรี FC ในเกมนัดที่ 28 ของศึกลิเวอร์ลีก 2021 ซึ่งจะฟาดแข่งกันในวันที่ 24 เมษายน เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี FC เลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับเมื่อทางด้านสมาคมครับยืนยันมาได้ครับว่าแผนช้างศึกชุดใหญ่เก็บตัววันที่ 16 พฤษภาคมและจะอุ่นเครื่อง 3 นัดเหมือนเดิมนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ยืนยันว่าการเตรียมทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในประเทศเพื่อเอื้อให้กับทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามที่ต้องการยืดหยุ่นสำหรับการเรียกนักกีฬามากขึ้นเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวครับแต่ว่าแผนการเก็บตัวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมโดยจะเริ่มมีการเรียกนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมสำหรับนักเตะจากสโมสรที่ไม่มีโปรแกรมฟุตบอลถ้วยและจะมีการอุ่นเครื่อง3แมตช์เช่นเดิมในวันที่ 21 27 และ 31 พฤษภาคมซึ่งจะเป็นการอุ่นเครื่องในประเทศไทยทั้งหมดแต่ยังไม่ระบุทีมครับว่าคู่แข่งแต่อย่างใดก่อนที่ทัพช้างศึกจะมีคิวเดินทางไปประเทศอุซเบกิสถานในวันที่ 1 มิถุนายนนี้แหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับในส่วนของศึก FC Asian 2023 รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานนั้นจะเริ่มเตะแมตช์แรกในวันที่ 8 มิถุนายนพบกับทางด้านมันดีฟก่อนที่จะพบกับศรีลังกาในวันที่ 11 มิถุนายนและปิดท้ายในวันที่ 14 มิถุนายนครับที่จะพบกับเจ้าภาพอย่างทางด้านอุซเบกิสถานเจ้าภาพของกลุ่มนี้ในเกมสุดท้ายแหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับถือเป็นข่าวร้ายของทางด้านช้างเผือกเชียงใหม่ ยุไนเต็ดเลยก็ว่าได้ครับอาจจะช่วยใช้ทางด้านบิล โรซิมาด่วนกับเมืองทองที่บาดเจ็บและติดโทษแบนอีกแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมช้างเผือกเชียงใหม่ ยุไนเต็ดที่มีคิวเปิดบ้านพบกับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดในวันที่ 16 เมษายนนี้ครับล่าสุดทางด้านโค้ชจับสุรชัยครับกุนซือของทีมก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าน่าเสียดายที่เกมสุดสัปดาห์นี้เราจะไม่มีบิล โรซิมาของหน้าคนสำคัญครับเนื่องจากเขายังไม่ฟิตเต็มร้อยเพราะมีการบาดเจ็บมาจากเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณเข่าซ้ายครับอีกทั้งยังสะสมใบเหลืองครบ4ใบต้องติดโทษแบนไปโดยปริยายอีกด้วยเราต้องการแก้ไขและหาผู้เล่นที่ลงไปแทนและพร้อมที่จะสู้อย่างเต็มที่แน่นอนเพราะเป็นเกมในบ้านที่จะได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลของเราอีกด้วยแหละครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ